กิฟฟารีนรู้จริงเรื่องการเกษตร วันนี้เราจะมาเจาะลึกการพ่นสารลำไยกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันเรามีแนวทางการพ่นสารลำไยอยู่ 2 วิธีนะคะ ก็คือการพ่นทางดินและขึ้นทางใบ อีกวิธีหนึ่งก็คือพ่นทางใบอย่างเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเฟิร์นอยู่กับพี่ปุ้ยนะคะ หรือว่าคุณชาตรีค่ะ เป็นนักธุรกิจกิฟฟารีนนะคะ ที่ได้ส่งเสริมการขยายงานด้านการเกษตร และการทำสวนลำไยเนี่ยมากว่า 10 ปีนะคะ พี่ปุ้ยเนี่ยทำสารลำไยมานานแล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ปุ้ยมีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
อ๋อในเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนพี่ก็ใช้วิธีการทำโดยการที่ฉีดที่ดิน1ครั้ง
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ขึ้นใบฉีดใบเลยใช่อีกประมาณ
ค่ะ
2-3 ครั้ง
ค่ะ
ใช่แล้วก็พอมาปัจจุบันเนี้ยชอบวิธีการฉีดใบอย่างเดียว
อืมค่ะ
4 ครั้งฉีดสารทั้งใบเราต้องรู้จังหวะระยะที่ฉีดที่เหมาะสมด้วย
ค่ะ
ว่าฉีดแบบไหนนอกจากวิธีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นน่ะสะสมอาหารดีทำใบดีทุกอย่างครบ
อืม ค่ะ
พอมาถึงวิธีฉีดที่ดีมันก็เลยรวมกันทำให้วิธีการฉีดทางใบเนี่ยทำแล้วสำเร็จและที่สำคัญนะน้องเฟิร์น
ค่ะ
จะต้องมีสูตรสารที่ดีด้วยนะครับสูตรสารที่เอามาใช้นะน้องเฟิร์น
อ่า ค่ะ
มันจะทำให้ใบลำไยไม่เสียด้วย
อืม
แล้วมันก็ส่งผลในการออกดอกในการติดเม็ดหลายๆเรื่องที่เข้ามาเพราะปุ๋ยกิฟฟารีนเป็นส่วนผสม
อื ม
หลักในการทำสารเลยฉีดทางใบอย่างเดียว4 ครั้งเนี่ยวิธีหลังเนี่ย
ค่ะ
ออกดอกง่ายกว่า
อืม
แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการพ่นคือใช้จำนวนครั้งในการพ่นอ่ะไม่เยอะ
อืม
ลดลงประมาณ 1-2 ครั้งเลย
ค่ะ
จากเมื่อก่อนแล้วข้อสำคัญที่ทำให้มันติดดีเนี่ย
อ่า
เรามีสูตรดอกบาน 5% ใช่ฉีดพ่นด้วยทำให้มันติด
ค่ะ อืมค่ะ
เลยเป็นสาเหตุทำให้วิธีนี้เมื่อรวมกับสูตรของกิฟฟารีนแล้วมันติดดกมากๆเลย
และไอ้สูตรเด็ด 5% เนี่ยใช้อะไรบ้างคะพี่ปุ้ย
ของพี่นะครับสูตรเด็ด 5% ของพี่ที่พี่ใช้อะต้องบอกน้องเฟิร์นก่อนว่าพี่มี2ระยะในระยะดอกบานระยะแรกคือดอกบาน 5% นะครับพี่จะใช้เกกรีนนะครับ
ค่ะ อืม
ตามอัตราปกติเลยนะครับแล้วก็โบโลแคล
ค่ะ
เนี่ยพี่ใช้ประมาณ5 ขีดต่อ1,000 ลิตร
อืม
นะครับแล้วก็มีตัวเมกะซิง
ค่ะ
ก็ประมาณ3 ขีดนะครับแล้วก็จะมีตัวท็อปเอ็น
อ่า ค่ะ
อีกประมาณ1 ลิตร เข้ามาเป็นการฉีดพ่นสูตรระยะดอกบาน 5% นะครับพอหลังจากนั้นประมาณ พอฉีดดอกบานแล้วเนี่ยที่พี่นิยมนะก็คือก็จะหาผึ้งมาลงแล้ว
อืม
มาช่วยและหลังจากนั้นพออีก7 วันเนี่ย
ค่ะ
เราก็ฉีดพ่นอีกรอบนึง
อ่า
แต่เราไม่ใส่ฆ่าแมลง
อืม
แต่เราก็ฉีดสูตรเดิมเนี่ยเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ทั้ง2รอบเนี่ยต้องบวกยาเชื้อราเข้าไปด้วย
อืมค่ะ
นะครับเพื่อป้องกันเชื้อราด้วย สูตรนี้แหละที่พี่ใช้แล้วทำให้มันติดดก
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเฟิร์นจะให้พี่ปุ้ยเนี่ยพาไปชมแปลงลำไยของพี่ปุ้ยเองนะคะว่าออกดอกดีขนาดไหนไปตามไปชมกันเลยค่ะ
ครับผม ครับน้องเฟิร์นอันนี้นะ
อ๋อค่ะ
แปลงของพี่เนี่ยฉีดทางใบ4 ครั้งมันจะมีข้อดีเดี๋ยวพี่พาน้องเฟิร์นดูว่าแขนงในเนี่ยก็ออกหมดเลย
อืมค่ะ
ใช่น้องเฟิร์นดูแขนงข้างในก็ออกหมดเลย
ออกทุกแขนงเลยนะคะเนี่ย
ใช่ ออกทุกกิ่งเลย
อ่า
คือพอเราฉีดสารทางใบที่ทั่วแล้วเนี่ย ทุกกิ่งจะโดนสารพอทุกกิ่งที่โดนสารปุ๊บมันก็จะออกดอกหมดเลย
อืม
ออกดอกทุกที่เลยแล้วอัตราดอกน้องเฟิร์นจะดูว่ามันออกแบบสม่ำเสมอเลย
อืม
ทั้งที่อันนี้อยู่ในร่มนะ
ค่ะ
อันนี้อยู่ข้างนอกจริงๆแล้วข้างในร่มมันน่าจะออกดอกช้ากว่าด้วย
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าข้างนอกกับข้างในออกดอกใกล้เคียงกัน
อืม
ใช่แล้วข้อดีของการฉีดทางใบนะคือชายล่างกับยอดข้างบนน่ะมันเสมอกัน
อืม อืม
ใช่
ค่ะ
มันก็เลยเป็น
อืม
สิ่งที่พี่ชอบมากที่สุดเลยนะณปัจจุบันนี้แล้วพี่ก็ น่าจะไม่เปลี่ยนวิธีแล้วแหละ
ค่ะ
ใช้วิธีนี้ตลอดไปเลยแหละ
โอ้โห พี่ปุ้ยทำไมดอกมันยาวจังคะเนี่ย
ก็
อืม
สูตรผ่าดอกของเราอะครับที่พี่ใช้ก็คือมันมีท็อปเอ็นไงพอมันมีท็อปเอ็นกับแคลเซียมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะทำให้ช่อมันอ้วน
อืม
โปโลแคลด้วยในท่อกิ่งมันอ้วน
ค่ะ โห
นะครับ ใช่แล้วมันก็ยาวยาวได้ใจเลยใช่
อ่า ดูยาวยาวมากเลยนะคะเนี่ย
นะครับ ยาวยาวยาวเลยฮะ
โอ้โห
ใช่ เนี่ยมีเห็นลูกไหมเห็นลูกเล็กๆไหม
เออลูกเล็กๆเริ่มออกมาแล้วค่ะเนี่ย
ใช่ครับติดแล้วผสมเกสรเรียบร้อยครับนี่ดอกสวยเลยใช่
ช่ออ้วนใหญ่ เป็นช่อดู แล้วเขาเสมอกันทุกช่อเลยนะคะเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่เลย
โอ้โหอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเฟิร์นมั่นใจเลยนะคะเนี่ยว่าอย่างก็ติด 100% เลยค่ะ
ใช่ครับ
อย่าลืมนะคะเฟิร์นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารกิฟฟารีนนะคะ